สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง u t u b e HR Channel และผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมพบกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับรายการที่มีสาระที่จะมานำมาสื่อสารมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เป็นผู้กันตนและผู้ที่ใช้แรงงาน หลายคนหลายท่านมีคำถามเกิดคำถามเงินบำนาญชราภาพรายเดือนจะหยุดจ่ายอายุ60ปีหรือหรือเงินบำนาญชราภาพจะหยุดจ่ายกรณีใดกรณีไหนบ้างเป็นคำถามที่ใครหลายๆคนสงสัยแล้วก็ไม่รู้ไม่ทราบ ต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้กันก่อนนะครับเ้ินบำนาญชราภาพตามกฎหมายประกันสังคมปัจจุบันกรณีที่ผู้กันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนพันวาคมปีพศสอ 2, 5 0 4 1เป็นต้นมาและเมื่อนับงวดเงินสมทบรวมกันแล้วครบ180งวดผู้กันตนไม่ว่าจะเป็นผูก้กานตนมาตรา39ที่ส่งเงินสมทบด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้กันตนมาตา3า33ที่มีนายจ้างส่งเงินสมทบครบ1 8 0เดือน1 8 0งดมวดผู้ก,กันตนจะได้รับเงินบำนาญฉลาภาพทันทีเมื่อผู้กันตนเกิดสิทธิ์เมื่อผู้กันตนมีสิทธิ์เมื่อผู้กันตนมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์เท่านั้นและเมื่อผู้กันตนไม่ได้เป็นผู้กันตนแล้วเท่านั้น เพียงแค่สองเกณฑ์เงอนขผู้กันตนก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนกับคำถามที่ว่าเงินบำนาญชราภาพรายเดือนหากผู้กันตนได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนทุกๆเดือนหากรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วเท่ากับอายุ60ปีหรือรับเงินบำนาญมาแล้วเท่ากับ60งวดหรือเท่ากับ5ปี เงินบำนาญชนภาพจะหยุดจ่ายใช่หรือไม่มีหลายคนบอกต่อมีหลายคนแจ้งมาแบบนี้เงินบำนาญชนภาพจะไม่ได้หยุดจ่ายต้องทำความเข้าใจกันใหม่เงินบำนาญชนภาพที่ผู้กันตนได้รับทุกๆเดือนทุกๆวันที่25ของทุกเดือนเงินบำนาญจะไม่ได้หยุดจ่ายเพียงแค่อายุ60ปีเงินบำนาญชนภาพจะไม่หยุดจ่าย ในกรณีที่รับเงินมาแล้ว60งมวดเงินบำนาญชรา,าภาพจะจ่ายให้กับผู้กันตนทุกๆวันที่25ตลอดชีวิตตลอดชีวิตนะครับและเงินบำนาญชรา,าภาพจะหยุดจ่ายกรณีใดบ้างซึ่งเงินบำนาญชรา,าภาพจะหยุดจ่ายกรณีที่1กรณีที่ผู้กันตนไม่ว่าจะเป็นผู้กันตนมาตรา3 3 ไม่ว่าจะเป็นผู้กันตนมาตรา39หากกลับเข้ามาเป็นผู้กันตนฝ่ายบุคคลมีการแจ้งเข้าในระบบประกสังคมแจ้งกลับเข้ามาเป็นผู้กันตนมาตรา39แจ้งกลับเข้ามาเป็นผู้กันตนมาตรา3า3ในกรณีนี้เงินบำนาญจะหยุดจ่ายก่อนและจะมาจ่ายอีกทีเมื่อผู้กันตน ลาออกหรือสิ้นสภาพจากการเป็นผู้กันตนอีกทีและสำหรับผู้กันตนที่กลับเข้ามาเป็นพนักงานทำงานในสถานประกอบการทำงานในโรงงานหรือทำงานที่อื่นก็ตามหากรับเงินบำนาญชราภาพทุกๆเดือนและได้กลับเข้ามาทำงานแต่ฝ่ายบุคคลไม่มีการแจ้งเข้าเป็นผู้กันตน เงินบำนาญของผู้กันตนก็จะจ่ายให้กับผู้กันตนตลอดชีวิตซึ่งมีหลายคนแล้วก็มีหลายเงื่อนไขท,ที่ทางบริษัทกำหนดให้พนักงานเก่าเมื่อกลับเข้ามาเป็นผู้กันตนเมื่อกลับเข้ามาทำงานฝ่ายบุคคลจะไม่มีการแจ้งเข้าการเป็นผู้กันตนฝ่ายบุคคลจะหัก3% ซึ่งพุกกันตนเหล่านี้จะได้รับเงินบำนาญทุกๆเดือนและยังจะได้รับเงินเดือนจากนายจ้างต้องตอบแบบนี้ทำความเข้าใจกันใหม่เรื่องของเงินบำนาญชลภาพสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพุกกันตนหลายคนหลายท่านที่ติดตามช่อง YouTube HR Channel ที่ติดตามช่องคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง yuu tube hr channel กดติดตามช่อง yuu o tube คนทำงาน hr ด้วยนะครับและที่สําคัญท่านเห็น qr code ด้านบนท่านสามารถสแกน qr code ด้านบนได้เลยหากท่านสแกน qr code ท่านจะเข้าร่วมหลายกลุ่มถามตอบสิทธิประกันสังคมกับช่อง yuu o u t u e e hr channel เข้าร่วมหลายกลุ่มฟรีเพียงแค่ท่านสแกนได้เลยปัจจุบันมีสมาชิกในลายกลุ่มทั้งหมด580กว่าคนแล้วนะครับสแกนได้เลยครับ และท่านถามเข้ามาแอดมินจะตอบทุกๆคํคำถามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ